กริปมือจับ สวัสดีครับอาจารย์ที่เคารพและเพื่อนพี่น้องวันนี้ผมนาย Adinan Srimalek รหัสนักศึกษา สี่ศูนย์หนึ่งศูนย์ศูนย์หนึ่งสองสองสองนะครับ วันนี้ผมจะมาทำกริปมือจับโดยใช้โปรแกรม SolidWorks สองพันสิบสอง นะครับ อ่า ถ้าพร้อมแล้วเรามาเริ่มกันเลยครับ อ่า <coughs> เดี๋ยวขอเปิดหนังสือด้วยนะครับ อ่า ตอนนี้ก็เปิดโปรแกรม SolidWorks นะครับ New Part โอเคครับ ครับผม ครับ ขั้นตอนแรกนะครับ เราก็ อ่า reference geometry นะครับ สร้างเพนขึ้นมา ห้า เพนนะครับ อ่า ไม่ใช่นะครับ ต้องมาที่ sketch ก่อน ครับ ตะกี้มั่วนะครับ ก็ อ่า ต้องมาที่ reference geometry นะครับ สร้างเพลนโดยอ้างอิงจาก right plane นะครับ อ่า อันแรกนะครับ ห่างเป็นระยะตามที่โจทย์กำหนดนะครับ สิบห้า มิลลิเมตร นะครับ อ่า แล้วก็ อ่า อีกอันหนึ่ง อ่า อ้างอิง right plane นะครับ อันนี้เป็นระยะ เป็นระยะ อ่า หกสิบห้า นะครับ โอเค แล้วก็อีกเพลนหนึ่งครับ right plane เหมือนเดิมนะครับ อ้างอิงเป็นระยะ หนึ่งร้อยสิบห้า หนึ่งหนึ่งห้า นะครับ โอเค แล้วก็เหมือนเดิมอีกเพลนหนึ่ง เป็นระยะ อ่า เดี๋ยวกันเลือก right plane ก่อน ทำไมกดยากจัง <laughs> right plane อ่า เป็นระยะ หนึ่งร้อยสามสิบ นะครับ โอเค เรียบร้อย หลังจากนั้นก็สร้างวงกลมนะครับ ซึ่งมีรัศมีสี่ บนทั้งสี่ สิบ สิบสี่ นะครับ ในทั้งสี่เพลนที่สร้างมาใหม่ อ่า ครับ แล้วก็เราก็สร้างวงกลมนะครับ บนเพลนสี่ อ่า แล้วก็มากำหนดขนาดนะครับ ยี่สิบแปด นะครับ โอเค แล้วก็ แล้วก็ exit sketch ก่อนครับ แล้วก็ copy เลือกที่วงกลมนะ เลือกที่ plane แล้วก็เลือกที่วงกลม Ctrl C นะครับ มาที่ plane สาม Ctrl V ครับ plane สองไม่ต้องแล้วก็หนึ่ง หนึ่ง Ctrl V ครับ แล้วก็ right plane Ctrl V ครับ โอเค แล้วก็มาสร้าง polygon นะครับ เฮ้ย ไม่ใช่ นี่ครับ polygon ที่ plane สองครับ อ่า ลากมาครับ กำหนดไซส์นะครับ แปด นะครับ อ่า แล้วก็ diameter นี่ สามสิบห้า นะครับ มุมศูนย์ครับ โอเคยัง โอเค ติ๊กถูกนะครับ เอ้ย อ่า ครับ ถูกแล้ว นี่คืออะไรวะ อ๋อ ครับ หลังจากนั้นก็ใช้คำสั่ง loft นะครับ loft โอเค แล้วก็เลือก อ่า อ่า ครับ สุดท้ายครับ แล้วก็มาที่ นี่ใช่ไหม นะครับ แล้วก็เลือกมาที่เปลี่ยนจาก default เป็น normal to profile ครับ มุม สี่สิบห้า tangent line หนึ่งนะครับ apply to all โอเค ก็ติ๊กถูกครับ อ่า แล้วก็มาค่า fillet ครับ fillet ตรงนี้ ไป ห้า นะครับ ติ๊กถูกครับ แล้วก็มาที่ right plane นะครับ สร้างวงกลม ขึ้นมา กำหนดขนาดครับ ยี่สิบห้า พิมพ์ไป ยี่สิบห้า โอเค แล้วก็ extrude นะครับ ติดก่อน extrude โอเค เฮ้ย ต้อง extrude cut ครับ ไม่ใช่ extrude cut ครับ extrude ไปร้อย โอเค ติ๊กถูกไปเลย โอเค เรียบร้อยครับ จบครับ สวัสดีครับ